วันนี้เป็นโอกาสพิเศษมากๆครับที่เราจะมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญครับ เนื่องจากตอนช่วงนี้เนี่ยหมอว่าคุณพ่อคุณแม่หลายคนเนี่ยเลี้ยงลูกก็จะเครียดกันค่อนข้างเยอะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยรู้สึกว่านะฮะนอมหรือวิธีการเลี้ยงลูกนะตอนนี้มันดูเปลี่ยนไปจากเดิมพอสมควร โดยเฉพาะสมัยก่อนเราพูดถึงการเร่งเรียน เร่งเขียน เร่งอ่าน เร่งวิชาการใช่ไหมครับ ตอนนี้มันลงไปที่เด็กเล็กแล้วครับ นั่นก็คือการเร่งโต วันนี้นะครับก็เลยจะชวนคุยกันถึงเรื่องว่ากับดักของคำว่าอัจฉริยะและกระแสเลี้ยงลูกแบบฝึกให้เร่งโต สวัสดีครับ กลับมาแล้วนะครับสำหรับ episode พิเศษวันนี้นะครับ The Parenting Podcast Podcast ที่จะคุยกันเรื่องลูก การเลี้ยงลูกและความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว กับผมครับ หมอวิน เพจเลี้ยงลูกตามใจหมอ ถ้าใครฟังแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ออกไปด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับรองศาสตราจารย์นายแพทย์เทอดพงศ์ทองศรีราชนะครับ กุมารแพทย์ด้านพัฒนาการและพฤติกรรม คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
อาจารย์เฉพาะทางด้านพัฒนาการ
พัฒนาการและพฤติกรรม
เวลาเราดูเด็กทั่วๆไปเนี่ย อาจารย์ดูด้านไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ครับ คือหมอพัฒนาการเด็ก จริงๆเราเรียกย่อๆว่าหมอพัฒนาการเด็ก แต่ว่าจริงๆก็คือเป็นกุมารแพทย์ พัฒนาการและพฤติกรรมนะครับ ก็หลักๆก็จะดูเรื่องพัฒนาการเด็ก เรื่องพฤติกรรมเด็กนะครับ แต่ว่าตัวเองก็ได้มีโอกาสพอจบ กุมารแล้วใช่ไหมฮะ เรียนกุมารพัฒนาการและพฤติกรรมก็ได้มีโอกาสไปศึกษาต่อนะครับ Child Development and Education นะ ที่ที่อัมสเตอร์ดัม ที่ University of Amsterdam ประเทศเนเธอร์แลนด์นะฮะ แล้วก็ด้านที่ไปเรียนเนี่ยก็จะโฟกัสทำงานวิจัยสองเรื่องหลักๆ ก็คือเรื่องการเลี้ยงดูเด็กกับเรื่องการ เรียนปัญหาการเรียนในเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับ
โอ้ก็ถือว่าตรงกับที่เราจะพูดคุยกันตอนนี้
ครับ ครับ
อยากถามอาจารย์ว่าตอนนี้เนี่ยเวลาคุณพ่อคุณแม่มาปรึกษาอาจารย์ในห้องตรวจเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเรื่องอะไรบ้างฮะ
ครับ ผมจะพูดบ่อยเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยพ่อแม่ที่มาหามาปรึกษาผมเนี่ยก็จะเป็นแบบเด็กที่เป็นโรค เช่นสมาธิสั้นนะฮะ ออทิสติก สติปัญญาบกพร่องนะฮะ หรือปัญหาพัฒนาการช้า พูดช้า หรือว่าทำอะไรช้านะฮะ แต่ว่าตอนนี้ฮะ ก็ เรียกว่าส่วนใหญ่เลยที่มาเด็กไม่มีปัญหาเลย แต่ว่าอาจจะมีเรื่อง พ่อแม่รู้สึกว่าการเลี้ยงดู ของตัวเองไม่โอเค หรือเด็กเริ่มซนนิดนึงนะฮะ แต่ว่าก็คือยังไม่ได้เป็นปัญหาอะไรหรอก ยังไม่ได้เป็นโรคอะไรหรอก เป็นครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ ถ้าคิดดูว่าอ่าผมมี
โอ้
ก็จะตรวจคนไข้เยอะหนึ่งวัน วันหนึ่งเนี่ย ปกติหมอพัฒนาการตรวจคนไข้วันหนึ่งทั้งวันเนี่ย ประมาณสักสิบคนใช่ไหม แต่ว่าด้วยความที่พอตัวเองมาแล้วแบบคนไข้เยอะมาก ก็ วันหนึ่งตรวจประมาณสักสามสิบคน ถ้าถ้าเป็นวันอาทิตย์เนี่ยนะฮะ
โอ้โห
ลองมานั่งนับ
สามสิบเลยครับ
เอ่อลองมานั่งนับเนี่ยปรากฏว่าอย่างวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
อ๋อ ครับ
คนไข้ที่จริงๆไม่สามารถหาโรคให้เด็กได้แต่ว่า
อือฮึ
เอ่อ พ่อแม่อาจจะรู้สึกว่าลูกตัวเองมีปัญหาหรือการเลี้ยงดูของตัวเองมีปัญหาแล้วเริ่มอยากมาปรึกษาเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะก็คือประมาณสิบห้ารายอีกที่เหลือสิบห้ารายโอเคเขาก็เด็กเป็นสมาธิสั้นจริงๆเด็กเป็นแบบออทิสติกจริงๆ
โอ้ โอ้น่าสนใจมาก หมายว่าอ่าจริงๆผมก็เจอด้วยแหละ แต่วันนี้ผมจะมาแบบชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองนะครับ
ได้ได้ได้เลย
อ่าเราก็จะเจอว่าคุณพ่อแสดงว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมองลูกว่าลูกมีปัญหา
อืม
ทางด้านพฤติกรรมและพัฒนาการ
ครับ
ทั้งๆที่สุดท้ายแล้วเนี่ยประเมินแล้วว่าปกติ
อ่าอ่าใช่
ใช่ไหมครับ ทีนี้
หรือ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 ก็ต้องก็ต้องยอมรับว่าพ่อแม่บางคนไม่ได้มองว่าลูกมีปัญหาหรอกเขาก็กังวลว่าตัวเขาเองเป็น เป็นคนสร้างปัญหาให้ลูกหรือเปล่าเพราะว่าลูกก็อ่ะไปโรงเรียนไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าแบบเอ๊ะอยู่ที่บ้านมีปัญหาอะไรเงี้ยเขาก็จะกังวลแล้วก็อยากมาปรึกษาเราด้วย
อ่า ทีนี้อ่าคุณพ่อคุณแม่ที่ฟังอยู่ก็เริ่มสงสัยแล้วเอ๊ะแล้วความกังวล ว่าลูกปกติหรือไม่ปกติเนี่ย
อืม
อันเนี้ยดูเป็นปัญหาสำหรับพ่อแม่แล้วอะไรล่ะฮะที่เรียกว่าเด็กปกติ
อืมอืม
และมีพัฒนาการสมวัย
อืม
อาจารย์ลองยกตัวอย่างง่ายๆสักสองกลุ่มช่วงอายุได้ไหมครับที่เจอปัญหามากๆเช่นแบบเด็กเล็กหรือเด็กก่อนวัยเรียนเนี่ยครับที่มาปรึกษาบ่อย
อืม อืมอืมถ้าถ้าเอาว่าพัฒนาการที่เมื่อไหร่เราจะเริ่มสงสัยนะฮะคือผมไม่ค่อยชอบคำว่าปกติหรือผิดปกตินะฮะเพราะว่าจริงๆแล้ว
ๆอืม
เรื่องพัฒนาการและพฤติกรรมในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมันค่อนข้างเป็น variant มันค่อนข้างเป็นอะไรที่ มันมีความแตกต่างกันได้สูงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อก่อนเราบอกว่ามี gender variant เดี๋ยวนี้ cognitive variant ก็เป็นเทอมที่เขาใช้กันมากๆนะฮะแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะให้ identify ว่าปกติหรือผิดปกติคือคือคือ
อ่า
clear cut อย่างนั้นนะฮะแต่ว่าหมายถึงว่าเมื่อไหร่ที่เราจะเริ่มสงสัยว่าเด็กคนนั้นเนี่ยน่าจะมีปัญหาพัฒนาการหรือปัญหาพฤติกรรมส่วนใหญ่เราก็จะบอกว่าเราดูตาม milestone นะฮะ
ครับ
ซึ่ง milestone เนี่ยก็เป็นอะไรที่เราใช้กันมานานแล้วคำว่า milestone หมายถึงว่าอายุที่เด็กประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำได้
ครับ
นะครับ แล้วเราก็ list ออกมาว่าเอ้ยอายุเท่านี้เด็ก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาสามารถทำสิ่งนี้ได้เช่นเราบอกว่า เด็กอายุ สิบหก เดือนเนี่ยน่าจะพูดคำแรกที่มีความหมายได้นะครับ
ครับ
เด็กอายุ สอง ปีควรพูด สอง คำติดกันได้ อันเนี้ยเรียกว่า milestone นะของพัฒนาการก็คือว่า เด็ก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำได้เพราะ
ย้ำอีกทีนะฮะเดี๋ยวขอย้ำตรงนี้นะเด็กพูดคำแรกนะครับที่สิบหกเดือนแล้วก็เด็กพูดสองคำติดที่สองปี
อ่า สิบหกเดือน ครับ พูดสองคำ อ่า อ่า
ย้ำนะครับเพราะณปัจจุบันเด็กพูดเร็วมาก
อืม อ่าใช่ครับ ที่ที่บอกอย่างนี้สำคัญเลยก็คือว่าคำว่า milestone คือเด็ก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำได้หมายความว่าเขาอาจจะมาเร็วกว่านั้นเขาอาจจะเป็นกลุ่มประชากรที่แบบมาเร็วกว่านั้นแต่ที่เราอ่ะอยากให้ตัดอายุที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำได้เพื่อสร้าง concern ให้กับพ่อแม่ที่
ครับ
ลูกเขายังทำไม่ได้ก็ให้รู้ว่าอ่าเขาอาจจะเป็น
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่อาจจะมาช้าหน่อยครับ
อืม
ซึ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มาช้าหน่อยก็ยังไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีความผิดปกติด้านพัฒนาการ
อันนี้สำคัญมาก
ใช่ครับ มันอาจจะเกิดได้จากหลายๆเรื่องเช่นสภาพแวดล้อมอาพันธุกรรมบางอย่างที่แบบในครอบครัวเขาพูดช้ากันหมดอะไรเงี้ยหรือบางทีสิ่งแวดล้อมนะฮะที่มันทำให้แบบเขาพูดช้าเช่นการกระตุ้นน้อยอยู่กับใช้สื่อหน้าจออะไรเงี้ยเราจะได้เอากลุ่มตรงนี้แหละประมาณ
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมากระตุ้นพัฒนาการหรือมาให้คำแนะนำเรื่องพัฒนาการหรือมาดูหาสาเหตุว่าเออมีอะไรหรือเปล่าที่แบบเขาเขาจะมีพัฒนาการที่ผิดปกตินะครับ
อา
เพราะฉะนั้นอย่างเวลาเราสอนกุมารแพทย์ทั่วไปเนี่ยให้แบบเวลาเราเขามาพบแพทย์เผื่อมารับวัคซีนอย่างนี้ใช่ไหมครับเวลามันไม่เป็นไปตามไมล์สโตนเนี่ยเรายังไม่ได้กระตุ้นยังไม่ได้อะไรเลยเราแค่ให้คำแนะนำว่าเอ้ยจริงๆเด็กน่าจะต้องทำได้และพัฒนาการตรงนี้คุณพ่อคุณแม่ลองกลับไปที่บ้านทำตรงนี้หน่อยได้ไหมแล้วก็อีกเดือนหนึ่งค่อยมาประเมินอีกครั้งหนึ่งมาตรวจพัฒนาการ
แสดงว่าโดยทั่วๆไปเนี่ยถ้าพบว่าไม่เป็นไปตาม
อย่างละเอียดอีกครั้ง
milestone แต่พัฒนาการด้านอื่นยังดูปกติ
อืมอืม
เราเพียงให้คำแนะนำเพื่อให้ไปให้คุณแม่ไป
อ่าอ่าครับ
working เพิ่มเติม
อ่าใช่
แต่การ working ในที่นี้เนี่ยมันคือการที่ลงไปเล่นกับลูกใช้เวลากับลูกมากขึ้นหรือต้องไปแบบจับกระตุ้นบำบัดฮะ
ผมยกตัวอย่างเช่นถ้าเด็กยังไม่ได้เกาะยืนหรืออะไรเงี้ยนะครับ บางทีเขาไม่เคยมีโอกาสได้แบบเกาะยืนเลยเช่นเด็กอ่าแม่ก็ที่ที่เจอกันบ่อยปัจจุบันสมมติว่าอยู่ในคอกอะไรเงี้ยนะฮะพอลูกจะเริ่มไปเกาะยืนแม่ก็จะคิดว่าแบบเอ้ยยังเดี๋ยวกลัวตกกลัวเจ็บกลัวอะไรเงี้ยก็จะไม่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 ให้ไปเกาะยืนเลยหรือบางทีอุ้มเยอะไปมากก็คือหมายถึงว่า
อ่า
เมื่อไหร่ก็ตามลูกอูแวะขึ้นมาแบบจะควานหาอะไรเนี่ยก็จับอุ้มเลยอะไรเงี้ยฮะก็จะเจอได้บ่อยเพราะนั้นเราก็คือแค่ไปบอกพ่อแม่ว่าเอออาจจะให้เขาเริ่มมีโอกาสที่ได้แบบเกาะยืนได้แล้วนะฮะหรือว่าอุ้มให้น้อยลงนิดนึงอะไรเงี้ย
อ่า อือฮึ
ก็ก็มาหนึ่งเดือนเด็กก็ทำได้อะไรเงี้ยครับถ้าถ้าเป็นจาก
อ่าหมายว่า
การที่เด็กเขาขาดโอกาสในการทำสิ่งนั้น
ส่วนใหญ่ถ้าขาดโอกาสเมื่อได้โอกาสเด็กก็จะ
อืมอืมอืมก็ทำได้
ไปได้
ใช่ครับ
ฟังที่อาจารย์พูดหมายว่าอ่าเด็กแต่ละคนเนี่ยมีก้าวเดินและก้าวพัฒนาการที่แตกต่างกัน
ใช่ครับ
ในอายุเดียวกันก็ไม่ได้หมายความว่าจำเป็นจะต้องทำได้เหมือนเหมือนกันในทุกด้าน
ใช่ครับใช่ครับอืม
ใช่ไหมครับทีนี้มันก็จะมีคนที่บอกว่าอ่าทานเร็วกว่าน่าจะดีกว่า
ครับ
พูดเร็วกว่าน่าจะดีกว่าจนไปถึงลามไปที่ถึงการเขียนอ่านได้เร็วกว่า
อืมอืม อืม อืม
มันจะดีกว่านะฮะอย่างเงี้ย มันเป็นคำกล่าวที่ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยควรเชื่อไหมหรือถ้าสมมุติว่าอ่าเราเร่ง
อืม อืม อืม
มันจะมีข้อดีข้อเสียหรือมีราคาที่ต้องจ่ายในการเร่งเร่งเร่งพัฒนาการพวกนี้ไหมฮะ
ไม่เคยมีคำแนะนำให้เร่งพัฒนาการเด็กนะครับ คือหมายถึงว่าพัฒนาการเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าจริงๆอ่ะพ่อแม่อาจจะต้อง responsive ด้วยซ้ำหมายถึงว่าดูไปตามลักษณะเด็กแต่ละคน แล้วก็ response หรือกระตุ้นให้เขาแบบทำไปได้ตาม ระดับ ที่เขาจะสามารถทำได้ เพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะแบบเผลอทำอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้ว่าจริงๆมันไปทำให้พัฒนาการเขาช้า อย่างที่ผมบอกว่า
อือฮึ
อุ้มเยอะไป
มันเยอะไป
นะครับ หรือบางทีไม่ได้ให้โอกาสให้เขาเกาะยืนอะไรเงี้ย แต่การไปเร่งให้ทำพัฒนาการบางอย่างเนี่ยเร็วกว่าระดับความสามารถเขาเนี่ยไม่ใช่แค่ราคาที่ต้องจ่ายนะ แต่เป็นแบบเหมือนกับบางอย่างเนี่ยมันส่งผลเสียกับเด็กมากๆเลยนะฮะเช่นแบบว่า เขาเนี่ยยังมีความสามารถในการควบคือปัญหาหลักๆจริงๆก็คือว่าเวลาเราไปเร่งให้เขาอ่ะสมมติไปเร่งเดินให้เขานะฮะหรือไปเร่งให้เขาเอ่อรับข้อมูลต่างๆเข้าไปเยอะๆมากๆเขาตั้งใจเช่นแบบแบบไปทำให้เขาท่อง
เยอะๆอืม
เอ บี ซี ได้ตั้งแต่อย่างเล็กหรืออะไรพวกนี้ แต่จริงๆเนี่ยพัฒนาการด้านอื่นเนี่ยมันไม่ไปด้วยพร้อมกันมันก็จะเราเรียกว่าเป็น
อือฮึ
developmental asynchronous คือหมายถึงว่ามีพัฒนาการบางด้านที่มันไปเร็วกว่าบางด้านนะครับ
โดดไปเลย
โดยที่ การควบคุมตัวเองยังทำไม่ค่อยได้ดีเพียงพอนะฮะหรือว่ามีพัฒนาการบางด้านที่มันก็ยังไม่แมทช์กับกับพัฒนาการด้านที่เขาไปเร็วกว่าเนี่ยสุดท้ายมันจะเกิดปัญหาเกิดขึ้น
ครับ
เช่นเด็กเดินอาจถ้าคิดภาพง่ายๆนะฮะเด็กคลานเร็วแต่ยังควบคุมตัวเองไม่ได้เขายังแยกแยะไม่ได้ว่าอะไรมันจะเป็นโทษกับเขาเขาก็จะคลานไปทั่วโดยที่แบบ ไม่รู้ว่าตรงนี้มันอันตรายไม่รู้ว่าทำแบบนี้แล้วเดี๋ยวตัวเองจะเจ็บอะไรเงี้ยครับถ้าพูดถ้ายกตัวอย่างง่ายๆ
ครับ อือฮึ
แต่จริงๆอ่ะการที่มันมี asynchronous ของพัฒนาการเนี่ยมันมันก็จะเกิดผลเสียแบบเนี้ยทุกอย่างฮะเด็กเด็กที่พูดเร็วไปเช่นในเด็กออทิสติกที่บางทีพูดเป็นคำๆแต่ไม่มีความหมายคำพูดบางคำที่เขาพูดออกไป
ครับ
ถ้ามันไม่เหมาะสมกับวัยจริงๆก็อาจจะถูกมองได้ว่าเอ๊ะเด็กพูดไม่เหมาะสมกับ
อืม
วัยของตัวเองทำไมพูดแบบนี้แล้วเพื่อนก็มองอาจจะไม่เหมือนกับเด็กในวัยเดียวกันเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
การ asynchronous ของพัฒนาการเนี่ยเรา เป็นเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาประเมินด้วยซ้ำว่าจะแก้ยังไงอะไรเงี้ยครับ
โอ้
เออหรือแม้กระทั่งในเด็กกลุ่มที่คือผมเองเนี่ยจะดูแลเด็กที่เป็น gifted เยอะนะฮะเพราะว่าเด็กที่เป็น
ครับ
gifted หมายถึงว่ามีพัฒนาการที่เร็วในบางด้านหรือว่าบางทีอ่านเขียนเร็วมากหรืออะไรเงี้ยฮะ ตอนเล็กๆที่มาเนี่ยเขาก็มี asynchronous ของพัฒนาการซึ่งบางทีอ่ะเขามาพบเราด้วยความแบบ suffer เลยด้วยซ้ำ
โอ้เหรอครับ
นะฮะเออเช่นแบบเอ่อเขาพูดได้เยอะแต่พูดเกินวัยแล้วก็ทำให้เพื่อนมองไม่ดีอ่ะโดนเพื่อน sanction หรืออะไรเงี้ยเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เป็นไป ตามวัยแบบที่เราไม่เร่งเนี่ยเออผมคิดว่าน่าน่าจะดีที่สุดอะไรเงี้ย
อือฮึสำหรับของผมเองที่เจอบ่อยๆก็คือเด็กสมัยเนี้ยบางส่วนหนึ่งจะพูดเร็วมาก
อืม
พอพูดเร็วมากจะเหมือนเด็กที่รู้เรื่อง
ครับ
แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็เหมือนวางเขาว่าเขาควรจะรู้เรื่องแล้วว่าเขาควรจะคุมตัวเองได้ดีแล้วว่าแล้วก็กลายเป็นแบบดูเหมือนทำให้เหมือนน่าผิดหวัง
ครับ
ส่งแบบพลังงานอะไรบางอย่างซึ่งเป็นพลังงานว่าเฮ้ยเธอควรจะเป็นผู้ใหญ่กว่านี้ซึ่งบางทีเราคาดหวังเขาเกินวัย เด็กมาด้วยกลายเป็นแบบเป็นเด็กดื้อมาก ปรากฏว่าพอนั่งคุยกันดีๆเนี่ยแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ไปดูเขาบอกเขายังเป็นเด็กเอ็นดูเขาแบบเด็กแต่เขาอาจจะพูดจารู้เรื่องแต่สมองก็ยังไม่พัฒนาปรากฏ
ครับ
การเลี้ยงดีขึ้นแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ดูเข้าใจเขามากขึ้น
ครับ
เนาะเนาะ
ใช่ใช่ไอ้เรื่องถ้าถ้าเป็นเรื่องความเขาเรียกว่าความไม่สม่ำเสมอของพัฒนาการที่คนจะพูดกันมากก็คือ hyperlexia นี่แหละก็คือหมายถึงว่าเวลาพูดเกินวัยแล้วบางทีก็จะทำให้คนข้างๆประเมินอายุเด็กผิดไป
ใช่
แล้วก็จะเริ่มมีความคาดหวังอะไรที่มันมันไม่เหมาะสมตามมา
อ่ามี หมายว่ามันจะมีคำคำที่คุณแม่พูดกับผมในห้องตรวจบ่อยๆว่ามีคนมาเหมือนแบบเป็นกลุ่มของเขาอะแล้วก็อ่ามีกลุ่มคุณพ่อคุณแม่หลายคนบอกว่ามันต้องเริ่มแล้วถ้าไม่เริ่มตอนเนี้ยมันจะสายเกินไปอ่าเช่นการฝึกอดทนรอคอย
อืม
อ่าเช่นการฝึกการนั่งทำกิจกรรมนานๆอย่างเงี้ยฮะอ่ามันมีคำว่าถ้าไม่เริ่มตอนนี้มันสายเกินไปมีมีจริงไหมฮะ
ก็ถ้ามีผมผมเอ่อที่เราพูดกันบ่อยแล้วก็ในกุมารแพทย์พูดกันบ่อยเราเรียกว่า window of opportunity นะฮะหมายถึงว่าหน้าต่างแห่งโอกาสที่ที่พัฒนาการบางอย่างเนี่ยมันจะเหมือนกับมีความไวในการที่เราจะกระตุ้นหรือว่ามีความแบบเอ่อถ้าเรากระตุ้นในช่วงอายุเท่านี้เนี่ยมันก็จะฝึกได้ง่ายนะฮะหรือว่าแบบเอ่อ
ครับ
ถ้าเราผ่านพ้นช่วงนี้ไปแล้วบางทีมันอาจจะฝึกยากหน่อยอะไรเงี้ย
อือฮึ
แต่มันมันพอมันเป็น window of opportunity เนี่ยความหมายมันก็คือว่าสมองใน pathway นั้นๆน่ะมันง่ายกับการกระตุ้น
ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่น
ครับ
เด็กในช่วงอายุประมาณ หกถึงแปด เดือนเนี่ย จะถูกเรียกว่าเป็น citizen of the world คือเวลาเขาฟังภาษาใดในโลกเนี่ยโอ้เขาแยกแยะได้หมดเลย ทุกภาษาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเด็กในวัยเนี้ยมีการ response ภาษา มีการพูดคำอะไรที่หลากหลาย หรือว่าบางที พูดภาษาต่างประเทศกับเขาตั้งแต่เล็กๆอะไรเงี้ยบางทีหูเขาจะแยกแยะได้ได้เก่งมากๆอะไรเงี้ยฮะแต่พอพ้นวัยนี้ไปเช่นไปสิบถึงสิบสองเดือนเนี่ยเขาก็จะเริ่มคุ้นเคยกับภาษาตาม culture ตาม
ครับ
ตามภาษาแม่อะไรเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นพัฒนาการของเขา เพราะฉะนั้นเด็กวัยนี้ถ้าเขาได้ยินเสียงที่หลากหลายเนี่ยเขาก็จะเก่งกว่าแต่ไม่ได้หมายความว่า หน้าต่างแห่งโอกาสนั้นจะเป็น deadline ในการพัฒนา
ยังไม่ปิด
ว่าแบบเออยังไม่ปิดฮะเพราะว่าจริงๆแล้วปัจจุบันมันจะมีคำหนึ่งก็คือคำว่า
ครับ
brain plasticity นะฮะก็คือว่าสมองเราอ่ะมันจะมีความยืดหยุ่นนะฮะคือแม้ว่าจะพ้นช่วงเวลาที่จะเป็นแบบว่า วัยในการกระตุ้นนั้น แต่ไม่ได้หมายความว่าพอพ้นช่วงนั้นไปแล้วโอ้จะพัฒนาไม่ได้ จะพัฒนาได้ได้แบบ เอ่อไม่ได้อีกแล้วอะไรเงี้ย มันอาจจะพัฒนา ในช่วงที่เป็นหน้าต่างแห่งโอกาสง่ายนิดนึง แต่ช่วงที่พ้นไปไม่ได้หมายว่าโอ้ทำอะไรไม่ได้แล้วไม่ใช่อย่างนั้น
อือฮึหมายว่าอ่าพัฒนาการทั้งสี่ด้านของเด็กกล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็กภาษาแล้วก็อ่าจิตสังคม
ครับ
พวกนี้เนี่ยถ้านับตามสมุดอ่าสุขภาพแม่และเด็กก็คือสมุดสีชมพูมันมีเขียนไว้อยู่แล้วเนี่ยอันนั้นน่ะคือหน้าต่างของอ่าโอกาสที่เราจะเล่นกับเด็กตามวัย
ครับ
ไม่ได้หมายความว่าเราจำเป็นจะต้องไปเร่งเร่งเรียนเร่งฝึกอะไร
ครับ
แบบนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ คือ มันเป็นช่วงที่ถ้าเรากระตุ้นเขาแบบนั้น ซึ่งโดยปกติเนี่ย โดยโดยสัญชาตญาณของเรา เราเห็นลูกแบบพูดคุยกับเรา แล้วก็พูดคุยกับเขาตอบอะไรเงี้ย มันก็เป็นช่วงที่เหมาะกับการพัฒนาทางด้านภาษาเขา เขาเริ่มคลาน เขาเริ่มแบบเกาะยืนน่ะ เราก็ให้โอกาสเขาได้คลานได้เกาะยืน มันก็เป็น
อืม
ช่วงที่สามารถกระตุ้นด้านมอเตอร์อะไร มันมันมันก็เลยเรียกว่า responsive คือเด็กทำยังไงมาเราก็พัฒนาด้านนั้นเขาไป
อืม
ตอบ แต่ไม่ได้หมายความว่าพอโอ้เขายังไม่ได้เริ่มเกาะยืนเลย เราจับลูกแบบดึงขาให้เหยียด
อ๋อ
แล้วก็เดินอะไรเราไม่ได้ทำแบบนั้น
อาหมายว่าดูลูกเป็นตัวเขา
ใช่
แบบเขาเมื่อเขาได้พัฒนาความสามารถกว้างขึ้นเรื่อยๆเราก็เปิดโอกาสให้พัฒนาการด้านนั้นเนี่ย
อ่า
ไปต่อไปอย่างอย่างเป็นธรรมชาติที่สุดแบบนี้ใช่ไหมครับ
อ่าอ่า ใช่ ครับเขาเริ่มแบบเกาะยืนเราก็สร้างสภาพแวดล้อมให้เหมาะกับการเกาะยืนล้มแล้วก็ไม่ได้เจ็บมากหรืออะไรเงี้ยฮะก็คือเป็น
อือฮึ
เป็นอันนี้เรียกว่าดูไปตามพัฒนาการของเด็กในช่วงที่เป็น window of opportunity แบบที่เออมันก็เป็นไปตามพัฒนาการของเขา
เนื่องจากเด็กเนี่ยเวลาเขาเขาเรียนรู้และพัฒนาเนี่ยเขาเรียนรู้ผ่านการเล่น
ครับ
หลายๆครั้งเนี่ยเราคุณพ่อคุณแม่ก็จะถูกอ่ามองการเล่นเป็นเรื่องที่สำคัญมากซึ่งเป็นเรื่องที่ดี
ครับ
ทีนี้การเล่นที่ดีเนี่ยสำหรับอ่าของหมอพัฒนาการเด็กเนี่ยมันเป็นการเล่นแบบไหนฮะ
ถ้าพูดแบบว่ากำลังอยู่ในกระแสทั้งโลกเลยนะครับปัจจุบันเนี่ยเราอยากให้เด็กเล่นแบบมี loose part play นะฮะ
อือฮึ
หรือว่าเมื่อก่อนก็ควรจะจะใช้คำว่า free play กันบ่อยก็คือหมายถึงว่าเขาก็ สามารถคิดสามารถที่จะแบบว่าจินตนาการสามารถที่จะ ต่อยอดนะจากของที่มีได้นะถามว่าทำไม loose part play มันดังมากขึ้นในปัจจุบันเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเอ่อมันมีของเล่นที่แบบบริษัทของเล่นก็ทำของเล่นที่แบบโอ้ซับซ้อนอะไรมามากแต่จริงๆเนี่ยของเล่นที่ซับซ้อนบางทีเนี่ยไม่ได้เปิดโอกาสให้แบบว่าเด็กได้คิดจินตนาการหรือทำอะไรขึ้นมาด้วยตัวเขาเองอะไรเงี้ยหรือปล่อยให้แบบว่าเขาแบบว่าเอ่ออยู่กับของเล่นที่จริงๆเขาต้องแบบเออสร้างความสนุกด้วยตนเองอะไรเงี้ย
อือฮึ อืม ครับ
ของเล่นที่เป็น loose part play เนี่ยอาจารย์ผมจะพูดเสมอว่าจริงๆอ่ะบางทีกล่อง ส่งพัสดุอะนะฮะถ้าต่างประเทศก็คือกล่องอเมซอนใช่ไหมบางทีกล่องอเมซอนเนี่ยมันอาจจะเป็นของเล่นที่ดีกว่าของเล่นอัตโนมัติที่มีกลไกอะไรแบบว่าโอ้โหกดแล้วแบบมีแสงมีสีอะไรมากกว่ามากอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าเด็กเขาก็ได้ใช้เวลาที่จะแบบว่าเออคิดจินตนาการทำอะไรของเขาเองต่อยอด คือในสมองเขาเวลาที่เด็กเล่น loose part play เนี่ยโหสมองมันจะแบบว่ามีการเชื่อมต่ออะไรที่มากกว่าเวลาเล่นของเล่นที่โอ้ต้องทำตามที่กำหนดอะไรเงี้ยสูงเลยนะ
หมายว่าถ้ามองแบบนี้เนี่ยก็คือการเล่นที่ดีควรจะเป็นการเล่นที่เด็กเริ่มเอง
อ่ะใช่ครับก็คือ
ใช่ไหมฮะแล้วก็สนุกสนาน enjoy ไปกับเขา
ใช่ใช่ใช่
ไปกับการเล่นนั้น
ใช่
แล้วก็พอเบื่อก็หยุดเล่นได้ด้วยตัวเอง
อ่ะอันนี้จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือหมายถึงว่ามันก็จะเป็นประโยชน์อีกทางหนึ่งของการเล่นที่แบบว่า เขาเบื่อได้คือหมายถึงว่าการเล่นที่แบบเขา เริ่มคืออ่ะมันอาจจะทำซ้ำๆอาจจะผมยกตัวอย่างเช่นต่อบล็อกนะ
ครับ
ต่อบล็อกเนี่ยบางทีเขาทำไปถึงจุดที่ มันต่อไม่ได้ละสมมติเขาต่อไปในชั้นที่แปดมันก็เกินความสามารถเขาแล้วที่จะต่อให้มัน สนุกอะไรเงี้ยฮะ
ฮะ
แต่พอเด็กไปถึงจุดที่เขาเบื่อเนี่ย เด็กต้องเริ่มรู้จักถ้าถ้าถ้ามันก็ไม่มีกิจกรรมอะไรอย่างอื่นแล้วอ่ะเด็กก็ต้องรู้จักว่ามันมีทางแยกสองทางอันที่หนึ่งใช้ความคิดสร้างสรรค์ตัวเองในการทำให้มันสนุกเพิ่มเติม
ครับ
เช่นจากเดิมต่อไปเป็นชั้นก็ต้องลองต่อแบบอื่นดูซิอ่ะต่อมาเป็นรถไฟโอ้โหพอมาเขียนเป็นรถไฟมันก็สนุกเหมือนกัน หรือ ก็ก็นึกไม่ออกว่าจะทำยังไงก็ต้อง control ตัวเอง มันก็ได้ฝึกการควบคุมตนเองว่าแม้ว่าจะอยู่กับสิ่งที่น่าเบื่อแต่ตอนนี้เรามีแค่นี้แหละเราก็ต้องเล่นต่อไปเพราะรู้สึกว่าเพราะมันทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วในที่นี้มีของเล่นอยู่แค่ชิ้นนี้แหละอะไรเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราปล่อยให้เด็กเขาได้คุ้นเคยกับการที่จะต้องเบื่อบ้างเบื่อเป็นคุ้นเคยกับความที่ มันก็มีอยู่แค่นี้แหละแล้วมันก็แบบตัวเองก็ต่อแล้วตกต่อแล้วตกก็คุ้นเคยกับความพลาดนะฮะคุ้นเคยกับความแบบผิดหวังความเฟเลียบ้างอะไรเงี้ยก็จะฝึกทักษะที่ตอนนี้ฮิตมากก็คือเรื่องของ อี เอฟ นะฮะเริ่มขาแรกของ
อ่า
อี เอฟ ก็คือเรื่องของ self control หรือว่าการควบคุมตนเองเพราะฉะนั้นการเล่นแบบที่
Control ครับ
มีของเล่นปล่อยให้เขาทำเขาเบื่อได้เขาพลาดได้เขาผิดผิดได้เนี่ยจริงๆก็ฝึกทั้งเรื่องจินตนาการ การควบคุมตนเอง cognitive flexibility หรือการยืดหยุ่นทางความคิดนะฮะอยากทำแบบที่โหมันสูงกว่านี้เพราะเคยเห็นพี่เขาต่อได้สูงกว่านี้แต่ตัวเองยังทำไม่ได้ในหัวมันแบบมันคิดจะทำอะไรมากมายก็ต้องแก้ปัญหาของตัวเองผมเคยเห็นเลยว่าเด็กที่
ในหัวมันเยอะ
โอ พี ดี ผมอยากต่อให้ได้สูงแบบที่ผมทำตัวอย่างให้ดู
อือฮึ
สุดท้ายเขาก็คือไปต่อบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็สูงกว่าละ
ให้มันสูงกว่า
ใช่ให้มันสูงกว่าซึ่งผมว่าผมชอบมากเลยเพราะว่าเออเขาเขาต่อได้สูงเท่าผมไม่ได้ด้วยด้วยกล้ามเนื้อมือยังไม่แข็งแรงแต่เด็กก็คือเอาบล็อกเนี่ยไปวางบนจอคอมพิวเตอร์ก็สูงกว่าแล้วนะฮะผมก็ปรบมือว่าเออเขารู้จักแก้ปัญหาอะไรเงี้ย
โอ้โห ครับ อ่า
มันไม่มีทางเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นได้เลย ถ้าเราไม่ปล่อยให้ลูกเราเล่นไปได้เรื่อยๆของเขาเอง ผมเจอบ่อยมากเลยว่าตอนตรวจพัฒนาการปัจจุบันเนี่ยเวลาให้เด็กต่อบล็อกตามแบบเนี่ยพ่อแม่เนี่ยจับมือ
อ่า
ลูกมาช่วยต่อเพราะกลัวว่าลูกเนี่ยจะต่อไม่ได้สูงดังที่เราทำตัวอย่างให้ดู เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไม่ปล่อยให้ลูกเขาได้ทำด้วยตัวเอง มันก็จะไม่เกิดการที่ทำให้เด็กได้รู้จักแบบควบคุมตนเอง ให้เด็กได้เกิดการรู้สึกว่ายืดหยุ่นทางความคิดอะไรเงี้ยครับ
เพราะจริงๆการเล่นมันควรจะเป็นการเล่นที่เขาเริ่มแล้วก็แก้ปัญหาด้วยตัวเอง
ใช่ใช่มันเออมันมีหลายเรื่องอะครับ การเล่นที่ที่คือเวลาที่แบบ professor เมืองนอกหรือในใน paper ในแบบหนังสือพัฒนาการจะบอกว่าการเล่นคืองานของเด็กอ่ะมันไม่ได้หมายความว่าแค่เพราะเขาใช้เวลากับมันมาก
อือฮึ
แต่มันหมายถึงว่าจริงๆอ่ะเขาเรียนรู้จากเรื่องนั้น เขาได้ ได้อะไรจากเรื่องนั้นน่ะเยอะแล้วก็เป็นต้นทุนในชีวิตเขาอะมากกว่าที่เราคิด
อืม
คือเวลาเราทำงานเราก็ได้เงินใช่ไหมแต่เด็กเนี่ยมีสิ่งที่
<laughs>
return กลับมาในการเล่นเนี่ยมากมายนะเขาก็เลยเรียกว่าการเล่นคืองานของเด็ก
อ๋ออย่างนี้คุณพ่อคุณแม่ฟังอยู่ตอนนี้เนี่ยก็พอเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าการเล่นของเด็กเนี่ยที่เขานั่งทำอะไรที่ดูแบบบางทีเรามองว่าไร้สาระเขากำลังทำสิ่งที่มีสาระกับสมองของเขาอยู่แล้วเขากำลังแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็ต่อยอดสมองส่วนหน้าที่จะควบคุมตัวเองกำกับตัวเองรวมไปถึงการกำกับอารมณ์และอื่นๆที่เป็นฐานไปในไปยังอนาคตดังนั้นคุณพ่อคุณแม่เวลาเห็นลูกเจอปัญหาเล็กๆน้อยๆทับมือไว้ก่อน
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
ทับปากไว้ก่อน ใช่ไหมเพราะหลายคนทับมือไม่ได้เห็นปุ๊บต้องรีบแก้กลัวลูกเสียใจร้องไห้ปกป้องเกินไป
ใช่ ใช่ใช่ ครับ
อาจจะเกิดผลเสียนะครับอันนี้ก็ฟังของอาจารย์ที่อาจารย์เทิดพงศ์บอกแล้วพอเห็นภาพในการเล่นที่มันควรจะเป็นการเล่นที่ออกแนวแบบต้องทำตามนี้
อืม
แบบมีเป้าหมายซึ่งจริงการเล่นเนี่ยมันมีเป้าหมายของมันอยู่ในแบบของเด็กซึ่งเอามองจริงๆแล้วมันไม่ได้มีเป้าหมายที่มันตายตัวชัดเจนแต่การเล่นบางอย่างนะปัจจุบันมันถูกกำหนดเป้าหมายไว้แล้วว่าต้องต่อได้อย่างนี้
อืม
ทำแบบนี้
อืมอืม
ทำแบบนี้จึงดีแม่จึงจับมือทำแบบนี้น่ากังวลเหมือนกันนะอาจารย์
อืม ใช่ฮะแล้วคือคืออย่างปัจจุบันเวลาเราฝึกเด็กคือแม้กระทั่งในเด็กที่ผิดปกติ
ฮะ
คือแม้ว่าอย่างผมฝึกเด็กออทิสติกหรือว่าในเด็กที่แบบพัฒนาการช้าปัจจุบันมันยังแบบ เวลาเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยโอเคเราก็เวลาเรารู้ว่าพัฒนาการมันเป็นยังไงเราก็อาจจะแบบตั้งเป้าแล้วก็คิดว่าให้เด็กต้องทำอันนี้ได้นะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ย การฝึก โดยส่วนใหญ่ที่เวลาเราใช้จริงๆในทางคลินิกแล้วก็ แบบที่มันเป็นแบบ home-based ที่ให้พ่อแม่ไปทำส่วนใหญ่ก็จะยังดูไปตามพัฒนาการเด็กเลยคือให้เด็กเป็นคนเริ่ม
ครับ
คือใช้แบบ เด็กเป็น center ของการเล่นนั้นแล้วเราก็พ่อแม่ค่อยเข้าไปยัง
ครับ
อย่างสิ่งที่เขาเล่นอยู่อย่างในเด็กออทิสติกเราเห็นได้ชัดนะครับว่า
ครับ
เวลาที่เวลาที่เราจะฝึกให้เด็กออทิสติกคนหนึ่งมีสังคมได้เนี่ยคือออทิสติกเขาก็จะช้าในด้านสังคมด้านภาษาใช่ไหมฮะ การที่ทำให้เด็กคนหนึ่งเขาเขามีทักษะทางสังคมที่ดีขึ้นเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราอ่ะไปดึงเขาเข้ามายังโลกของเรา
อืม
เราต้องเข้าไปยังโลกของเขา เวลาที่ผมจะพ่อแม่บอกว่าเออเด็กลูกไม่เคยมองหน้าเลยอะไรเงี้ยนะฮะ เวลาผมจะเริ่มเข้าไปเนี่ยจะดูก่อนว่าเด็กเขาสนใจอะไรอยู่เช่นเขากำลังแบบหมุนล้อใหญ่เลยหมุนล้อคือ
อะฮะ
หงายรถขึ้นมาแล้วก็หมุนล้อหมุนล้อหมุนล้อเนี่ย
ครับ
ผมก็จะเข้าไปแล้วนั่งหมุนล้อแบบเขาเลยคือเขาหมุนล้อใช่ไหมเราก็เข้าไปหมุนล้อหมุนล้อแบบเขาเลย
เข้าไปในโลกของเขา
อ่าเข้าไปยังโลกของเขาพอเราหมุนล้อหมุนล้อหมุนล้อไปสักพักหนึ่งเด็กก็จะเริ่มเห็นว่าอ่ะคนนี้ดูเป็นคนแรกเลยที่ทำแบบเขาใช่ไหมฮะ
อือฮึ
แล้วก็เริ่มมองตา
อา
พ่อแม่บางคนก็จะบอกว่าเออนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ลูกมองตาคน เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่เลยแต่ว่าจริงๆมันเริ่มจากการที่เขาเล่นอะไรเราเข้าไปเล่นด้วย อันนี้มันคือการเข้าไปยังโลกของโลกของลูกของเรานะฮะเพราะฉะนั้นการเล่นเนี่ยมันคล้ายๆกันเลยในเด็กทั่วไปง่ายกว่าอีกก็คือลูกเล่นอะไรเราเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์ด้วยลูกเล่นอะไรเราลองเข้าไปดูซิว่าเออเขาทำอะไรอันไหนแม่ลองทำด้วยสิอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะไม่
อืม
คือง่ายๆเลยครับผมผมเห็นอาจจะเคยเห็นน้องวินโพสต์เนี่ยซึ่งผมชอบมากเลยก็คือว่าการเล่นอ่ะเป้าหมายมันก็คือแค่เล่นให้สนุกอ่ะคือมันคิดอย่างนั้นน่ะง่ายๆลูกเราสนุกอยู่ไหมอะไรเงี้ยมันก็เป็นตัวที่ไม่ไม่แทบจะไม่ต้องมีความรู้อะไรเลยแต่ว่า
อือฮึ
รู้แค่ว่าตอนนี้ลูกเราสนุกอยู่เราก็เล่นไปกับเขาให้แบบเขาสนุกอะไรเงี้ยครับ
สมัยผมเรียนหมอเด็กเนี่ย เพราะผมจำคำพูดไม่ผิดจะเป็นคำพูดของอาจารย์นิชลา
อืม
อาจารย์นิชลาบอกว่าเด็กที่มีพัฒนาการล่าช้าหรือเด็กที่มีความผิดปกติทางสมองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากให้เขาเนี่ยอยู่กับคนปกติได้
อืมอืม อืม
และทำกิจกรรมแบบปกติทั่วไป
ครับ
ให้ได้ เพียงแค่จะมีบางช่วงเท่านั้นเองที่เราจะต้องมานั่ง อ่า ตั้งใจเพื่อเล่นเพื่อกระตุ้นเพื่อควบคุมพฤติกรรมของเขา แต่ในภาพใหญ่เนี่ยถ้าเขาได้ใช้เวลาปกติกับคนปกติด้วยกิจกรรมปกติและการเล่นปกติเนี่ยจริงๆเขาจะไปได้ไกลกว่า
อืม ครับ
นะก็สอดคล้องกับที่อาจารย์เทิดพงศ์บอกเมื่อกี้ทั้งหมด
ใช่ครับใช่ครับ คือแม้กระทั่งเป็นแบบในการทำ therapy แบบว่านักกิจกรรมบำบัดนักกายภาพบำบัดนะฮะนักฝึกพูดในปัจจุบันผมคิดว่าเท่าที่สัมผัสนะฮะอาจารย์ฝึกพูดสมัยใหม่หรือว่าน้องๆที่เพิ่งจบมาใหม่เนี่ย
ครับ
ก็จะเป็น pattern เดียวกันว่าเวลาฝึกเนี่ยเราแทบจะไม่ได้ control เด็กมากแบบภาพเหมือนในอดีตที่เวลาเราเห็นเขาฝึกส่วนใหญ่ก็อ่าเอาเอาเด็กเป็นศูนย์กลางแล้วก็ดูว่าเด็กชอบอะไร
ครับ
อาจจะดึงมาเพื่อเพื่อฝึกให้คนคน control ตัวเองได้นิดนึงอะไรเงี้ยแต่เวลาผมแอบดูการบ้านที่ให้ผู้ปกครองไปทำส่วนใหญ่ก็ก็ก็เป็นไปตามกิจวัตรที่ที่เด็กเขาจะทำหรือการเล่นที่เหมือนกับเด็กเขาสนุกอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้เหมือนให้พ่อแม่ต้องไปฝึกแบบจับมานั่งหรือทำอะไรที่เป็นการบังคับลูกในบ้านอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าจริงๆรู้ว่าทำยากเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิด
อา อืม
pattern ที่ลูกก็จะความสัมพันธ์ของพ่อแม่กับลูกก็จะกลายไปเป็นคนฝึกแทนที่จะเป็นแบบ
อา
คนที่เล่นกับเขาแล้วเขาสนุกเขาโหยหาอยากได้เวลาคุณภาพนั้นอะไรเงี้ยครับ
หลายครั้งเนี่ยที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยพยายามตั้งใจกระตุ้นหรือเร่งให้ลูกทำได้บางอย่าง อาจจะ
อืม
อาจจะเริ่มขีดเขียนหรืออะไรพวกเนี้ย
อืมอืมอืม
มันทำให้เกิดความเครียดของพ่อแม่ด้วยว่าทำไมลูกทำไม่ได้
ใช่ ครับ
แล้วไปเปรียบเทียบกับลูกใน Social Media ด้วยนะว่า เฮ้ย บ้านนี้ทำได้ อีกบ้านหนึ่งนั่งนิ่ง ๆ ได้ ปรากฏก็เกิดความเครียด ทีนี้ความเครียดของพ่อแม่เนี่ยมัน มันแผ่กระจายไปถึงลูกเนี่ยมันจะมีผลอะไรต่อพัฒนาการเด็กไหมครับ?
ผมพูดตรงนี้ก่อนนะฮะว่าเวลาเราอะ เลือกที่จะแบบว่าเปลี่ยนความสัมพันธ์เราเป็นพ่อแม่ที่เล่นกับลูกแล้วสนุกเป็นพ่อแม่ที่คุยกับลูกแล้วลูกโหยหาอยากได้เวลาพูดคุยแบบนั้นน่ะมาเป็นการแบบว่า เหมือนเราเป็นครูหรือเหมือนเรา